ความซื่อสัตย์แหล่งคุณธรรมประจำใจ ใครว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันเป็นเรื่องที่ง่าย ต่างจากเธอคนนี้ เนิร์ดผู้เกิดมากำพร้าพ่อแม่ เธออาศัยอยู่กับน้องชายที่ป่วยหนักเพียงลำพัง เธอพยายามทำงานให้หนักเพื่อหาเงินมารักษาน้องชายที่ป่วยหนัก
ป่านนี้น้องจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ น้อง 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 พี่ไม่มียาแล้วอ่ะ พี่ พี่ไม่มีเงินไปซื้อยามารักษาน้องอ่ะ น้องเดี๋ยวพี่
ไม่เป็นไรนะพี่
เดี๋ยวพี่จะไปทำงานอ่ะ หาเงินมารักษาน้องนะ
มันก็หายครับพี่ เธอทำทุกหนทางในการที่จะหาเงินมารักษาน้องชายที่ป่วยหนัก
ช่วยด้วยค่ะ จะหาเงินไปให้ซื้อยารักษาน้องค่ะ ช่วยด้วยนะคะ ช่วยด้วยนะคะ ช่วยด้วยค่ะ จะหาเงินไปรักษาน้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ช่วยด้วยค่ะ พี่คะ พี่คะ ขอซื้อยาให้น้องชายหนูหน่อยค่ะ น้องชายหนูไอไม่หยุดเลยค่ะพี่ นี่เงินค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ยามาแล้ว ต่อไปนี้น้องจะได้ไม่ต้องไอเจ็บคออีก เอ๊ะ เงินทอนร้อยห้าสิบหรอ คุณหมอทอนเงินเกินมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไงดีอะ จะเก็บไว้ดีไหมอะ หรือว่าไปคืนดีอะ หรือว่าจะเก็บ
ข้าว่าเชื่อข้าเถอะ เงินกว่าจะหาได้แต่ละบาทมันช่างยากเย็นลำบากยิ่งนัก เจ้าคิดดูสิ กว่าเจ้าจะมีโชคชะตาได้เงินมาขนาดเนี้ย ข้าว่าเชื่อข้าดีกว่า เจ้านำเงินไปคืนเขาเถิด เขาคงอยากได้เงินคืน กว่าเงินจะหาได้แต่ละบาทมันยากลำบากยิ่งนัก เจ้าก็คงรู้ดี เขาคงอยากได้เงินของเขาคืน เชื่อเรา
พี่คะ นี่เงินค่ะ วันนั้นพี่ทอนเงินเกินไปค่ะ
อ๋อ น้องคนนั้นใช่ไหมที่ขอทานหาเงินมาจ่ายเงินค่ายาให้น้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เห็นถึงความซื่อสัตย์ของน้องนะ เอาเงินนี้เก็บไว้ แล้วก็วันหลังมาทำงานร้านพี่จะได้ไม่ต้องไปนั่งขอทานอีก
จริงเหรอคะพี่
จริงค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่
ค่ะ
ถ้าน้องหนูรู้เนี่ยน้องหนูต้องดีใจมากๆแน่เลยค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
งั้นหนูเอายาให้น้องก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอซื้อยาแก้ไอหน่อยครับ
ยาแก้ไอค่ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะยาแก้ไอนะคะ กินหนึ่งครั้งหลังอาหารนะคะ
ครับ
เงินทอนแปดสิบบาทค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ด้วยความซื่อสัตย์ของเธอในวันนั้น จึงทำให้เธอได้มีวันนี้ วันที่เธอมีอาชีพ และพร้อมที่จะหาเงินมาดูแลรักษาน้องชายที่ป่วยหนักของเธอ เห็นไหมครับว่าชีวิตของคนเราไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด การใช้ชีวิตต้องอยู่บนพื้นฐานของความมุ่งหวังที่ดีงาม และอีกอย่างที่สำคัญก็คือ คุณธรรมประจำใจ